สวัสดีครับ ไป Defect บ้างนะครับวันนี้ เอาเป็น Transform Card ไป จึงได้ Double Energy มานะครับ ก็จะได้ Energy 2 เท่า แต่ว่าต้องรวมกันที่หักลบมันไปแล้ว1นะ ฉะนั้นถ้าอยากได้2เท่าจริงๆต้องอัปเกรดมันก่อนนะครับ โดน7เรียบร้อยนะครับ ซันเดอร์มานะครับ ถ้าฆ่าศัตรูได้ก็จะได้ Energy คืนมานะ ถ้าไม่ได้ก็ถือว่าเป็นการทำ damage ที่ค่อนข้างแรงนะครับ เยี่ยมมาก Force Body นะครับ ป้องกันตามจำนวน โดน6ไม่เป็นไร White Noise มานะครับ Apotheosis ไม่ได้ ใส่ต่อยไหมล่ะ ลองดูนะครับ อัปเกรด Double Energy ก่อน ป้องกันไปก่อนนะครับ ตายซะเถอะ ดักเน็ตเลยค่ะ เอาไว้ฆ่าแล้วนะครับ ฆ่าให้สโกส จูซูเบสเลตไม่เอา ไว้น้อยไม่ต้องใช้ energy ละ เออไม่คุ้มเลย เสียดายนะครับไม่ได้ใช้นั่นไว้ เอาการ์ด จั่วละครับ Compile Lever เซเลแพะเอาเก็บไป Darkness นะครับ นี่ก็ฟอร์มขอบคุณมาก ป้องกันไว้ก่อนดีกว่านะครับ เยี่ยมมากใกล้ตายแล้ว ตึ้งตึ้ง Future Card Future Card จะได้หนึ่ง ได้เลือกเพิ่มนะครับ ต้องเอาไบแอสอะ จากสายชกจะไม่ใช่สายชกซะแล้วนะครับ โอเคใกล้แล้ว เรียบร้อยนะครับ เอาเป็น Aggregate มาเพิ่ม Energy ดีกว่า เอาเก็บไบแอดนะครับ โดนเต็มๆนะครับ โอ้ย มาแล้วจ้ะ เรียบร้อยนะครับ ของที่ทำให้มันตาย ต้องเป็น Electrodynamic แหละ เดี๋ยวเอาแบบอัปเกรดไม่ได้ดี ขอ Energy แบบไม่ต้องอัปเกรดนะครับ มาทางนี้ก่อนละกัน เจอกับ แชมป์ซะด้วย แย่ครับงานนี้ เอาเป็น Go for the Eye นะครับ ว้ายตายแล้ว8 2 16เรียบร้อยตายซะก่อน Storm ครับ ถ้าใช้ การ์ด power ก็จะ เสก สายฟ้า อันหนึ่งนะครับ Dramatic Charge นะครับ ขอการ์ดของใบอื่นๆมานะ เนี่ยชนะนะครับ ฮิวก่อน เอ้ยไหวไหม ตาหน้าตายแล้วนะครับ เอื้อ18จงมาจงมาแล้ว เซ็งนะครับไม่มีฮิวมา เอาเป็น Battle Trance นะจั่วการ์ด จะสู้กับตรงนี้นะครับ On crit turn ที่2ก็ได้ Energy ได้บล็อกเพิ่ม4นะครับ14มาป้องกัน เราไม่ป้องกันอีกอันหนึ่งอะ ไม่ขอใช้ตัวเอง9 2 18พอ จะตายเอา เรียบร้อยนะครับ เอาเป็น White Noise by นะครับ ฉันจะต้องฮิวไปทุกตาไหมเนี่ย เรียบร้อยตายซะเถอะ ถ้าได้ การ์ด power ก็จะได้ อัปเดตอัตโนมัตินะครับ เอาเวเลตแพลนมาก่อน ยังดีโดนแค่9นะครับ เก็บไว้2ใบยังไม่เอานะ มาแล้วนี่ไง ปึ๊บ2ใบนี้จ้ะ <coughs> โดน1อย่าเพิ่งหิวสิ เก็บไว้ก่อนนะครับ เรียบร้อยตายซะ เอา evaluate มานะครับ ดูจะดีมีประโยชน์ เก็บไว้2ใบ เก็บไว้2ใบนี้นะครับ เอาให้ตายแล้วแหละ ทำอะไรไม่ได้นะครับ จะฆ่าแชมป์ เก็บไว้ก่อน ซ้อม เดี๋ยวค่อยใช้ใบแอบนะครับ ให้มันไปแอบไปก่อน ตึ้ง โอเค กับ ป้องกัน 21เหรอ 15แค่นี้ก่อน 33 ยอมนั่นไปนะครับ ยอมเสียไป1 buffer ก็แล้วกัน ตึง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  ตาหน้ามันน่าจะเอาจริงเอาจังแล้วนะครับ มันน่าจะเสกนั่นแหละ โอเค อากิเกตมา เรียบร้อยนะครับ ฮ่าฮ่า ตายซะ เอาเป็น barricade นะครับ บล็อกจะอยู่ ถาวร และใช้ Energy แบบฟรีดีไหม เอา Snake Eye ดีกว่านะครับ Energy ก็สุ่มไป บางอันเราก็ไม่รู้จะคุ้มค่าไหมนะ ต้องลองดู วิ่งสายสุดสะดุดโค้งไปเลยนะครับ เริ่มไม่ดีละ เริ่มมาก็ไม่ค่อยดีแล้ว ไม่เอาเลยนะครับ ให้มันไปสุ่มใหม่ เริ่มมาก็แย่จริงๆนะครับ เอาสัก 24 22 ก็ 9 31 ขาดอีก 17 2 ก็พอ Heat Sink White Noise Echo Form ตายแน่นอนหนึ่งตัว เอาเป็น barricade ไว้นะครับ สวย 12 13ตายซะ ไม่เอานะครับ Barricade แล้วก็ Sunder ตัวนี้ฆ่าตายแล้ว Energy คืนมา ได้มา6 Storm 14 ตึง ตายเถอะเรียบร้อยนะครับ พอก่อน เอา2ใบ Sadistic ไม่ได้ Apotheosis โอเค แล้วก็ พอครับพอ White Noise Storm Loop Battle Trance นะครับ ป้องกัน โดนเยอะเหมือนกันนะเนี่ย เจ็บปวด ตายเสียแล้ว โอเค ก็เป็นความสนุกในการใช้ Prismatic Shard นะครับมันจะมาช้าไปหน่อย ถ้าถามว่าอะไรจะผิดพลาดก็อาจจะเป็นแบบ พอใช้ Snake Eye แล้วมัน สุ่มมาไม่ค่อยดีก็จะเป็นแบบนี้นะครับ โอเค ก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับ ตอนนี้สั้นๆ มาแบบสนุกๆนะครับ โอเค สวัสดีครับ